สารพันบานน้องฮีมาวันนี้ บ้านได้สียักเทีย บ่ได้อยู่บ่แอน
โอ
พาเรา
บ่ได้ก็ต้องได้ตัว
้ย
พาเราเฮ็ดไปทั่วหลายแนวบ่เคยเว้าก็อย่าเว้านำเขาเด้อแอน
โอ้ยกูขึ้นยัง หนึ่งสองสาม
บ่บ่เอาไม่ก็ได้สารพันบานน้องฮีมาวันนี้มีแต่คนงามงามเอ
อหย่าง เออ
อ
เจ้าก็ฉลาดคักว่ะ
เธอขึ้นเสียง ตะสูงเด้อเอสิขึ้นเสียงต่ำ มันเป็นภาษาเสียง featuring เราก็จะแบบ battle กัน หัวสาว หัวเป็นไงซีไม่ต้องการ เธอขึ้นเสียงสูงเอสิขึ้นเสียงเออถ้าขึ้นเสียงต่ำก็ได้เอสิขึ้นเสียงสูงเด้อ
จูมีเฮ็ดไปซ้อมกันบ่นี่
โอ้ยให้โอกาสแน่
สารพันบานน้องฮีมาวันนี้มีแต่ผูงามๆ
เออ
โอ้ยอย่าว่างามต่อ
หนึ่งสองสาม
สารพัด
เอาผู้ใดขึ้นสูง
โอ้
ไอ้ใหญ่ขึ้นสูงป่ะ
ย
อีควายเอ้ยเนาะ
เออเออโอเค
จะของบอกสูงฉันต่ำ
โอเคโอเคมาหนึ่งสองสาม
สารพันบ้านดองฮีมาวันนี้มีแต่ผู้งามงาม
สารพันบาน
สนาซะ
เอาทีมงานขอสายยางมาล้างดากด้วยนะคะ
สนาซะ
ไม่ต้องมาสองเสียแม่เอ็น
อีหยัง
ไม่ต้องมาสองเสีย
อีหยังน้องไพ่
อีป้า
เออ
ว้าว
มึงอยากแสดงกับกูเลย
ปอพ่อใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยผู้ใหญ่บ้านอบตก็ทำไรฟงเฉพาะปัญหาบอด